ยายสโนไวท์นะแอบมาขโมยแอปเปิลอาจารย์ไปกินอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์นะจะแกล้งยายสโนไวท์โดยการที่จะเป่าน้ำตาลเป็นรูปแอปเปิลเดี๋ยวไปแทะนะ ต้องติดฟันแล้วก็ฟันหักแน่เลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์ณฐินีนะคะ หรือว่าเรียกอาจารย์สั้นๆว่าอาจารย์พึ่งก็ได้นะคะ เป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยดุสิตธานีมาตอนนี้ก็ร่วม สิบห้า ปีแล้วนะคะปกติก็เป็นสายหวานอย่างเดียวเลย เราสอนแต่เบเกอรี่นะคะ ทั้งหลักสูตรไทยแล้วก็หลักสูตรอินเตอร์ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการทำแอปเปิลกันนะคะ เพื่อที่จะไปแกล้งยายสโนไวท์นะคะ ก็สิ่งแรกที่คุณเห็นนะคะ อันนี้ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี sugar lamp นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะหายากแล้วบ้านเราไม่ค่อยจะมีขายนะคะ ต้อง import เข้ามาเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เช่นไว้สำหรับเป่า แล้วก็ต้องมีท่อนะคะ เป็นท่อเหล็กนะคะสำหรับใช้ในการเชื่อมกับน้ำตาล ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะส่วนน้ำตาลที่คุณเห็นนะคะนี้เราก็จะมีการต้มมาก่อนนะคะแล้วก็จะมีการใช้ มีน้ำตาลกลูโคส แล้วก็มีการใส่กรดลงไปนิดหน่อย เพื่อให้ น้ำตาลของเราเนี่ยสามารถยืดหยุ่นแล้วก็ขยายตัวได้นะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากการที่ทำน้ำตาลให้เป็นก้อนนะคะ กลมๆนะคะ อาจารย์นวดเขานิดหน่อยนะคะ เรานวดเขานิดหน่อย ส่วนใหญ่สังเกตว่าเราจะต้องอยู่ในใต้แลมตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรรักษาความร้อนไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะอยู่ข้างนอก เสร็จเราก็จะทำเขาเป็นเหมือนถ้วยๆแบบนี้ค่ะ กลมๆเล็กๆนะคะ จากนั้นเราก็ต้องใช้ความร้อนเสมอนะคะ ในการที่เราจะเป่าน้ำตาลให้พองนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะมีน้ำตาลติดนิดหน่อยที่ท่อนะคะ ใส่เข้าไป นะคะ ปั้นให้เขาเป็นก้อนจากนั้นเราก็จะค่อยๆเป่านะคะ ปล่อยลมเขาเข้าไป ถ้าเราเป่าแรงนะคะ มากเกินไป แอปเปิลของคุณอาจจะทำไมโยซ้ายหรือโยขวา ลมมันจะเหมือนเราบีบบีบบีบนะคะ ดันเข้าไป เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเป่าลมให้เขาขยายนะคะ จัดทรงเล็กน้อยนะคะ จัดทรงเล็กน้อย อ่า ขยายตามลูกเท่าที่เราต้องการนะคะอ่า แอบดูซิใกล้เคียงของจริงหรือยังนะคะ อันที่อาจารย์กำลังสอนคุณเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักเป็นศิลปะแบบสากล ซึ่ง pastry chef ระดับโลกทุกคนส่วนใหญ่ต้องต้องเป็นต้องทำเป็นนะคะ อาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างเก่งบ้างไม่เก่งบ้าง แต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะต้องมีทักษะด้านนี้นะคะ จริงๆก็ใช้จินตนาการตัวเองค่ะ เวลาสอนเด็กอ่ะก็จะชอบแบบเออเราเห็นคนอื่นเขาทำอะไรเราก็อยากแบบลองทำดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นเวลาเชฟแบบระดับโลกเขาแบบเอ้ยเขามีเทคนิคใหม่ๆเนาะเราก็จะลองทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างานที่ยากจริงก็คือเอ่อส่วนใหญ่เราก็จะพาเด็กไปแข่งนะคะ
การแข่งหรืออะไรเงี้ยเขาชิมด้วยไหมครับ
ไม่ชิมค่ะ อันนี้เราใช้ทักษะแบบเขาเรียกว่าใช้แบบ skill ในการปั้นอย่างเดียวเลย ปั้นหรือว่าการแบบดึง ไม่ได้ตัดกันที่ความอร่อยตัดกันที่ความสวยงาม เพราะว่าเป็นเหมือนศิลปะ เป็นเหมือนศิลปะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นวิชาคลัสเตอร์ของเบเกอรี่ค่ะ เอกเบเกอรี่นะคะ ที่จะได้เรียน ก็จะชื่อวิชานี้เลยเป็นงานสร้างสรรค์เกี่ยวกับช็อกโกแลตและน้ำตาล เพราะฉะนั้นก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะเขาจะได้เรียนการทำช็อกโกแลต ก็คือมาปั้นอะไรอย่างนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วอีกครึ่งหนึ่งเขาก็จะได้เรียนน้ำตาลแบบนี้นะคะ อันนี้ได้ทรงแล้วนะ อาจารย์เป่าให้เขาทิ้งให้เขาเย็นแป๊บหนึ่ง ในไทยนะคะ น้อยมากเลย แทบจะไม่มีเลย มีวิทยาลัยดุสิตธานีนี่แหละที่มีหลักสูตรนี้สอน <laughs> ตอนนี้เราก็ได้แอปเปิลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งยายสโนไวท์กัน เดี๋ยวอาจารย์ขอแบบซ้อมทำให้มันดูเหมือนหน่อย แปะนิดนึง นี่ เป็นไงล่ะ ยายสโนไวท์ต้องเสร็จฉันแน่ๆ <laughs> รอพบกับ Cool Kitchen นะคะ คอนเทนต์ cool ๆของครูสอนเชฟนะคะ ในตอนต่อไปเรามาดูกันว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญคนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>